สวัสดีจ้ะทุกคนมาทักทายกันอีกสักหน่อยจ้า วันนี้ฝ่าดงรถติดมาโผล่แถวแจ้งวัฒนะค่ะ พามาอัปเดตรถไฟฟ้าเหมือนเดิมจ้า วันนี้พามาอัปเดตส่วนต่อขยายสายสีชมพู ช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานีกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีศรีรัชนะคะ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของส่วนต่อขยายค่ะ ในส่วนของเส้นทางสายหลักรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะวิ่งไปตามถนนแจ้งวัฒนะ ส่วนของเส้นทางส่วนต่อขยายจะเบี่ยงขวาออกจากสถานีศรีรัช วิ่งเข้าสู่พื้นที่เมืองทองธานีไปตามถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 ค่ะ บริเวณนี้คือจุดตัดถนนแจ้งวัฒนะกับถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 ยังไม่มีการเริ่มก่อสร้างนะคะ จากนั้นแนวเส้นทางก็จะวิ่งขนานไปกับทางพิเศษอุดรรัถยาค่ะ วิ่งยาวๆมาจนถึงวงเวียนเมืองทอง ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งสถานี MT01 ยังไม่มีการตั้งชื่อสถานีเป็นทางการนะคะ ติดกับ Challenger Hall สะดวกมากเด้อขอบอก จะมีสกายวอล์กเชื่อมสถานีเข้ากับฮอลล์โดยตรงด้วยนะคะ ปังมากค่ะ แล้วก็วิ่งขนานไปกับทางพิเศษอุดรรัถยาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็จะเบี่ยงซ้ายออกเล็กน้อยตรงสี่แยกเมืองทอง วิ่งไปตามถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 39 แล้ววิ่งต่อเนื่องไปยังจุดสิ้นสุดโครงการบริเวณทะเลสาบเมืองทองธานีค่ะ จะเป็นที่ตั้งของสถานี MT02 ชื่ออย่างไม่เป็นทางการคือสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีจ้า ก็คาดว่าน่าจะใช้ชื่อนี้แหละ <laughs> ที่ตั้งสถานี MT02 จะอยู่ใกล้กับอาคาร Impact Forum ค่ะ ทะเลสาบเมืองทองอยู่นู่นเด้อ ทุกคนคะ อาจจะมาโฟกัสที่สถานีนี้เยอะหน่อยนะคะ ตลอดระยะทาง 3 กิโลเมตรที่หนูเดินมา ฟังไม่ผิดค่ะ เดินมาจากปากซอยถึงตรงนี้ 3 กิโลเมตร สู้ชีวิตปะล่ะ <laughs> จะสังเกตได้ว่าช่วงสถานีทะเลสาบเมืองทองธานีจะมีความคืบหน้าเยอะกว่าจุดอื่นค่ะ แต่เชื่อไหมคะ ปีที่แล้วหนูก็มาแล้วนะคะรอบหนึ่ง รู้สึกว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ ขออนุญาตพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งเด้อ ทุกคนเมืองทองธานีมีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำใสดี เห็นมีปลาด้วยตัวหนึ่ง <laughs> สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงสถานีศรีรัชเมืองทองธานี เอกชนเป็นผู้สัมปทานโดยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยใช้เงินลงทุนประมาณ 4,000 ล้านบาท มีรูปแบบโครงสร้างเป็นทางยกระดับมีสถานีจำนวน 2 สถานีค่ะ รวมระยะทางตลอดโครงการประมาณ 3 กิโลเมตร คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการได้ในปี 2567 นี้ค่ะ จะมีปริมาณผู้โดยสารตามคาดการณ์ประมาณ 13,785 คนต่อเที่ยวต่อวันจ้า แต่หนูว่านะ วันไหนที่มีงานใหญ่ๆ หนูว่าคงคับคั่งมากสุดๆ ขอให้สร้างเสร็จเร็วๆนะคะ จะได้มีทางเลือกให้ประชาชนได้เลือกใช้บริการอีกช่องทางค่ะ สุดท้าย EP หน้านันนี่จะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกรอติดตามนะ บ๊ายบาย